เดือนที่ผ่านมานะครับ ประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมามีการ ตัดต้นยูคานะครับ มันเป็นใน บริเวณที่เรียกว่ามันเป็นคูคลองนะครับ แล้วติดกับนาผมตัดออกไป ผมไม่ได้ต้องการให้ยูคาต้นนี้มันขึ้นนะครับ ก็ นี่ครับตามที่เห็นเลยนะครับ ได้ใช้น้ำกรดพร้อมกับยาฆ่าหญ้าประเภทดูดซึมนะครับ ได้ ใช้มีดถากๆบริเวณด้านข้าง แล้วก็เทน้ำกรดกับ ยาฆ่าหญ้าประเภทดูดซึมใส่ลงไปตามที่เห็นครับ ร่องรอยก็คือมันตายละ ไม่น่าจะขึ้นละ ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ อันนี้คือต้นยูคาไม่น่าจะต่ำกว่าสิบปีนะครับ ดูเส้นผ่านศูนย์กลางของมัน ดูวงปีนะครับเนี่ยไล่มาเรื่อยๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเนี่ยตรงนี้อีกเจ็ดโอ้เจ็ดแปดปีนะครับ ไม่น่าจะถึงสิบประมาณเจ็ดแปดปีนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ก็ตายแล้วนะครับ นี่ครับดูรากดูอะไรมันโผล่เข้าไปทะลุทั้งคันนงคันนาเวลาที่น้ำมามันก็เซาะขาดคือแบบ มันจะเป็นรูแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะอุดได้นะครับ ก็เลย ตัดออกนะครับเนี่ยมันเป็นบริเวณ คันแดนของเราแล้วถ้าเกิดว่าคนทำนาก็จะรู้ดีนะครับ ว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่มียูคาเนี่ยมันจะ ดึงอาหารดึงแร่ธาตุจาก บริเวณด้านข้างไปในข้าวจะไม่ค่อยสวยนะครับ ก็เลยจะต้องมีการจัดการ เรียบร้อยแล้วผ่านมาประมาณสัก หนึ่งเดือนนะครับ หลังจากที่ได้ ใส่เห็นไหมครับ มันเริ่มแห้งตายแล้วแบบนี้เลย พามาดูกันวิธีการกำจัดยูคาครับผม ต้นใหญ่มโหฬารเลยทีเดียว นะครับ แบบนี้ไม่เหลือซาก ก็ลองไปทำกันดูนะครับ กับการ กำจัดตอยูคาไม่ให้มันโผล่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พามาติดตามหลังจากที่ได้ใส่ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ใส่ลงไปแล้วมันเป็นยังไงมันตายจริงหรือเปล่าเนี่ยครับพามาติดตามเรียบร้อยครับ โอเคนะครับ ผมพามาติดตามกัน ลองไปทำกันดู น้ำกรดบวกกับ ยาฆ่าหญ้าประเภทดูดซึมนะครับลองไปใช้กันดู มันเป็นพื้นที่ที่เล็กๆนะครับ ไม่ได้ใช้บ่อยด้วยใช้ครั้งเดียวคิดว่ามันน่าจะเกิดการย่อยสลายไปตามธรรมชาติพอที่จะได้อยู่ นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้เยอะๆก็ไม่แนะนำเหมือนกัน โอเค สวัสดียามเย็นทุกคนครับ สวัสดีครับ